นาคินสี่ตอนที่เก้าปรินด้ากลายร่างเป็นงูโดยไม่รู้ตัวและช่วยเดฟขึ้นมาจากสระน้ำแต่เขาหมดสติไปนายันทาราเห็นงูสีทองกลายร่างเป็นปรินด้าก็ตกใจคิดว่าเธอจะต้องไปบอกมัญญาตราต่อมาเดฟฟื้นได้สติเห็นปรินด้านอนอยู่ข้างๆราจัสมาถามปรินด้าว่าเกิดอะไรขึ้นปรินด้าบอกเธอไม่รู้อีกด้านหนึ่งมัญญาตากำลังทำพิธีบูชาอยู่ที่วิหารพระศิวะเพื่อจะขอพรให้รู้ว่าลูกสาวที่แท้จริงของเธอคือใครนายันทารามาที่นั่นเห็นชื่อของปรินดาปรากฏออกมาจากคัมภีร์แต่มัญญาตาไม่ได้สังเกตเห็นจากนั้นเธอบอกมัญญาตาว่าวันนี้เธอเห็นนาคตัวหนึ่งและโกหกว่าเธอไม่เห็นหน้าของนาคคนนั้นมัญญาตาบอกว่านายันทาราน่าจะเป่าขลุ่ยเพื่อจะทำให้นาคคนนั้นแสดงร่างที่แท้จริงนายันทาราขอโทษบอกเธอเป็นลูกสาวของมัญญาตามัญญาตาไม่พอใจที่นายันทาราทำให้พิธีบูชาของเธอพังนายันทาราคิดว่าเธอจะต้องฆ่าปรินดาวันต่อมานายันทาราทดลองเป่าขลุ่ยทำให้งูตัวหนึ่งเลื้อยเข้าไปในกองไฟเธอคิดว่าเธอสามารถฆ่าปรินดาหรือว่านาคตัวใดก็ได้ต่อมาราจัสบอกปรินดาว่าพวกเขาจะต้องทำให้เดฟกับนายันทาราแต่งงานกันให้ได้เพราะมันเป็นคำสั่งของวิชารีปรินดาคิดว่าเธอจะต้องคุยกับมาเฮตเกี่ยวกับอาการหมดสติของเธออีกด้านหนึ่งวิชารีบอกเดฟว่าเธออยากให้นายันทารามาเป็นสะใภ้ของเธอแต่เดฟบอกเขาไม่ได้ชอบนายันทารานายันทาราได้ยินจึงบอกเดฟว่าเธอคิดว่าเขาชอบเธอเดฟบอกเขาต้องการรักแค่ภรรยาของเขาเท่านั้นนายันทาราแอบใช้โทรศัพท์ของเดฟส่งข้อความบอกให้ปรินดาไปพบเขาในป่าและลบข้อความนั้นทิ้งไปต่อมาคุณย่าบอกเดฟว่าเธอรู้ว่าเขาชอบปรินดาและให้เขาไปคุยกับปรินดาปรินดามาที่บ้านของเดฟและถูกเหล่าลูกพี่ลูกน้องของเดฟลวนลามเธอเธอจึงตบหน้าฮาดิกส่วนด้านมัญญาตามาที่ริมแม่น้ำสงสัยว่าใครที่เป็นคนสับเปลี่ยนลูกสาวของเธอกับนายันทาราหญิงชราคนหนึ่งมาที่นั่นจำมัญญาตราได้จึงได้มอบรุทธรักษาเม็ดหนึ่งให้มัญญาตราบอกวันนี้เธอพบมันตกอยู่แถวนี้มัญญาตราคิดว่ารุทธรักษานี้จะเป็นของคนที่สับเปลี่ยนลูกสาวของเธอวิชารีมาที่บ้านของปรินดาด้วยความไม่พอใจบอกปรินดาว่าเดฟไม่ได้สนใจนายันทาราราจัสบอกปรินดาว่าเขาจะคุยกับวิชาลีเองให้เธอออกไปข้างนอกวิชาลีบอกให้ราจัสทำงานให้สำเร็จเธอรู้ว่าเขาเป็นคนโลภเหล่าลูกพี่ลูกน้องของเดฟมาที่บ้านของปรินดาและได้ยินที่ราจัสคุยกับวิชารีจึงบอกราจัสว่าพวกเขาสามารถช่วยได้ ต่อมาปรินดาพบข้อความที่นายันทาราแอบส่งมาให้เธอโดยใช้เบอร์ของเดฟจึงได้มาที่ป่าพบว่าที่นี่ไม่ได้มีสัญญาณโทรศัพท์นายันทาราเป่าคุยให้ปรินดาเริ่มรู้สึกเวียนศีรษะนายันทาราคิดว่าปรินดาจะต้องตายนาคินสี่ตอนที่สิบปรินดาเต้นรำตามเสียงคุยและกลายร่างเป็นงูสีทองอีกด้านหนึ่งราชาสมหาวิชารีที่บ้านบอกเขาจะจัดงานปาร์ตี้เพื่อทำให้เดฟกับนายันทาราใกล้ชิดกันมากขึ้นวิชารีบอกให้ราชาสอย่าทำผิดพลาดอีกเหล่าลูกพี่ลูกน้องของเดฟวางแผนจะวางยาปรินดาเพื่อแก้แค้นที่เธอตบหน้าฮาดิกในป่านายันทาราก่อไฟเพื่อเตรียมจะฆ่าปรินดา เดฟเห็นควันลอยมาจากป่าก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นจึงได้ตามไปดูนายันทาราเป่าขลุ่ยเพื่อทำให้งูสีทองเลื้อยเข้าไปในกองไฟจากนั้นเธอเห็นเดฟมาที่ป่าก็ไม่พอใจแล้วรีบดับไฟปรินด้ากลายร่างเป็นมนุษย์และหมดสติไปมาเฮ็ดมาที่นั่นเห็นปรินด้านอนหมดสติอยู่จึงได้พากลับบ้านแต่เขาก็เผลอทำเม็ดธุระรักษาร่วงตกไว้อีกด้านหนึ่งมันยาตาเอาเม็ดธุระรักษาที่หญิงชราให้เธอมาให้นักบวชที่วิหารพระศิวะดูนักบวชบอกมันเป็นรุทะรักษาพิเศษของคนที่รู้วิธีควบคุมนาคได้มันยาตาบอกคนคนนั้นเป็นคนสับเปลี่ยนลูกสาวเธอกับนายันทารานักบวชบอกมันเป็นประสงค์ของพระศิวะขอให้เธออย่าทอดทิ้งนายันทารามันยาตาบอกเธอยังคงรักนายันทาราเหมือนลูกของตัวเองและเธอต้องการจะแก้แค้นแต่นายันทาราไม่ใช่นาคินต่อมามาเฮดบอกใครบางคนว่าปรินด้าจะกลายร่างเป็นงูเมื่อสัมผัสได้ถึงอันตรายและมีพลังมากปรินด้าฝืนได้สติบอกมาเฮดว่าเธอมักจะหมดสติไปและจำอะไรไม่ได้เลยมาเฮดบอกเธออาจจะหมดสติไปเนื่องจากอากาศร้อนราจัสบอกปรินด้าว่าวิชารีเชิญพวกเขาให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ต่อมามีการจัดงานปาร์ตี้ที่ผับแห่งหนึ่งเหล่าลูกพี่ลูกน้องของเดฟผสมยาบางอย่างลงไปในเครื่องดื่มนายันทารารู้แผนการของพวกเขาปรินด้ามาที่นั่นบอกเดฟว่าเธอไม่พอใจที่เขาบอกให้เธอไปหาในป่าแต่เขาไม่ไปพบเธอเดฟบอกเขาไม่ได้ทำแบบนั้นปรินด้าบอกให้เดฟอย่าได้มายุ่งกับเธอจากนั้นเธอสะดุดล้มแต่เดฟก็ประคองเธอไว้มีใครบางคนแอบถ่ายรูปทั้งสองเดฟถามว่าทำไมเธอถึงดูไม่ค่อยสบายและราจัสอยู่ที่ไหน ปรินดาบอกให้เขาไม่ต้องสนใจเธอและเดินหนีไปเดฟไปที่รถเพื่อจะเอาเกลือแร่มาให้เธอฮาดิกมาขอโทษปรินดาที่เขาทำตัวไม่ดีกับเธอเธอขอโทษเขาที่เธอตบหน้าเขาบอกให้เธอดื่มน้ำผลไม้เธอรับแก้วมาและวางไว้ที่เคาน์เตอร์เดฟมาที่นั่นกำลังจะหยิบน้ำผลไม้มาดื่มแต่โรฮานตั้งใจเดินชนเขาทำให้แก้วร่วงตกพื้นราจัสเมาเหล้าพยายามจะกอดปรินดาเดฟมาช่วยเธอทำให้ปรินดารู้สึกประทับใจทางด้านวิชารีบอกมาเฮดว่าเธอสงสัยพฤติกรรมของเคทคีเธอกลัวว่ามันยาตาจะกลับมาพรากเดฟไปจากเธอมาเฮดมีท่าทีไม่พอใจบอกเขาจะทำอะไรสักอย่างวิชารีเริ่มสงสัยเกี่ยวกับเคทคีและมาเฮดที่งานปาร์ตี้เหล่าลูกพี่ลูกน้องของเดฟเอาเค้กที่ผสมเหล้ารัมให้บินดากินและพาเธอมาที่ห้องห้องหนึ่งเดฟมาที่นั่นเห็นเธอมีอาการมึนเมาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นโรฮานโกหกเดฟว่ามีคนนำยาบางอย่างเข้ามาในผับและพวกเขาจะไปบอกให้ทุกคนรู้นายันทาราขังเดฟกับปรินด้าไว้ในห้องคิดว่าถ้าเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปเธอก็จะต้องได้แต่งงานกับเดฟนาคินสี่ตอนที่สิบเอ็ดเดฟจะไปพาปรินด้าออกไปจากห้องแต่เขาพบว่าประตูถูกล็อกไว้จากด้านนอกจากนั้นเขากอดเธอและนอนหลับไปวันต่อมาเดฟตื่นขึ้นพบว่านักข่าวหลายคนกำลังถ่ายรูปพวกเขาปรินด้าตื่นขึ้นสงสัยว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรวิชารีเห็นข่าวก็ไม่พอใจคิดว่าปรินด้าตั้งใจจะดักจับเดฟ นายันทาราแกล้งบอกวิชารีว่าเธอไม่อยากเข้ามาแทรกระหว่างเดฟกับปรินดาแม้ว่าเธอจะชอบเขาก็ตามเพราะเขาไม่ได้สนใจเธอวิชารีบอกเธออยากให้นายันทารามาเป็นสะใภ้ของเธอคุณย่าบอกวิชารีว่าพวกเขาจะต้องถามเดฟก่อนวิชารีบอกนายันทาราว่าเธอจะไม่มีวันให้ปรินดามาเป็นสะใภ้ของเธอจากนั้นเธอมอบกำไลข้อมือเธอให้นายันทาราเป็นคำสัญญานายันทาราคิดว่าเมื่อเธอได้แต่งงานกับเดฟการแก้แค้นของเธอก็จะสำเร็จต่อมาเดฟพาปรินดากลับมาที่บ้านของเขาและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้เธอฟังวิชารีบอกเดฟว่าปรินดาต้องการจะหาผลประโยชน์จากเขาสวารามาปกป้องปรินดาเดฟบอกเขาไม่ได้ทำอะไรปรินดาและมีคนวางยาเธอวิชารีบอกให้เดฟแต่งงานกับนายันทาราปรินดาบอกวิชารีว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบชู้สาวกับเดฟและเธอก็มั่นกับราจาสแล้วราจาสไม่พอใจบอกปรินดาว่าเขาเห็นเธออยู่ติดกับเดฟราวกับเป็นเงาต่อมาเหล่าลูกพี่ลูกน้องของเดฟเข้ามาในห้องของมนัสที่ยังคงมีอาการโคม่า และคุยกันว่าโชคดีที่ปรินดาจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ทันใดนั้นมนัสฟื้นได้สติเขาจำได้ว่ามัญญาตาซึ่งเป็นนาคินทำร้ายเขาทุกคนตกใจและรีบออกจากห้องไปบอกวิชารีเดฟมาที่วัดแห่งหนึ่งปรินดาขอให้เดฟแต่งงานกับนายันทาราเดฟถามว่าถ้าเธอเป็นเขาเธอจะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักหรือเปล่าปรินดาบอกเธอจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเดฟบอกให้เธอเลิกกับราจัสเพราะราจัสควรจะยืนหยัดเคียงข้างเธอไม่ใช่สงสัยเธออากาสมาบอกเดฟว่ามนัสฟื้นได้สติแล้วขอให้ปรินดาอย่าเพิ่งไปที่บ้านของเขาต่อมาวิชารีและคนอื่นถามมนัสว่าใครที่ทำร้ายเขามนัสจำได้ว่านายันทาราก็อยู่กับมัญญาตาบนดาดฟ้าในวันนั้นจากนั้นเขาพูดว่างูทำให้ทุกคนตกใจอีกด้านหนึ่งสวาราบอกมาเฮดว่าครอบครัวปาริกทำให้ปรินดาได้รับความอับอายทั้งที่ปรินดาทำเพื่อพวกเขามามากมายปรินดาบอกสวาราว่าเธอเป็นลมหมดสติอยู่บ่อยๆเธอจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาเฮดบอกว่าเขาไม่ได้สงสัยเธอแต่คนอื่นสงสัยสวาราบอกให้ปรินดาไปขอโทษราชาสวิชารีมาที่บ้านของปรินดาบอกว่าเธอต้องการจะคุยกับมาเฮดตามลำพังมัญญาตามาที่บ้านของเดฟบอกให้นายันทาราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วเพราะเธอไม่สามารถเสี่ยงชีวิตของนายันทาราได้ปรินดาเห็นมัญญาตราก็คิดว่าเป็นแม่ของนายันทาราวิชารีนำรูปถ่ายของมัญญาตามาให้มนัสดูมนัสมีอาการหวาดกลัวและหมดสติไปอีกครั้งวิชารีคิดว่ามัญญาตายังมีชีวิตอยู่และกลับมาแก้แค้นพวกเขาและเดฟอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปต่อมาปรินดาพยายามอธิบายให้ราจัสเข้าใจแต่ราจัสบอกเขาไม่สามารถให้อภัยเธอได้วิชารีเผลอทำรูปถ่ายของมัญญาตาร่วงตกพื้นปรินดาเห็นจึงเก็บให้วิชารีบอกเธอเห็นมัญญาตามาคุยกับนายันทาราที่นี่วิชารีตกใจคิดว่ามันเป็นแผนการของมัญญาตากับนายันทาราที่ต้องการจะดักจับเดฟ นาคินสี่ตอนที่สิบสองต่อมาปรินดาเสียใจเพราะเธอคิดว่าเธอทำให้ทุกคนต้องเจ็บปวดเดฟปลอบเธอว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอเธอจับมือเขาบอกพวกเขาเป็นเพื่อนกันราจัสมาเห็นก็ไม่พอใจอีกด้านหนึ่งมาเฮดถูกกลุ่มนักบวชทำให้อับอายด้วยการสาดผงสีดำใส่ในที่สาธารณะครอบครัวปาริกมาช่วยมาเฮดหัวหน้านักบวชบอกทุกคนก็ต้องถูกลงโทษเช่นกันเพราะเดฟกับปรินดาทำเรื่องเสื่อมเสียปรินดาขอให้พวกนักบวชปล่อยมาเฮดไป พวกนักบวชสาดผงสีดำใส่วิชารีทำให้เดฟโกรธมากเดฟบอกพวกนักบวชว่าเขากับปรินดาไม่ได้ทำผิดบาปอะไรและเธอจะแต่งงานกับราชาสส่วนเขาก็จะแต่งงานกับนายันทาราวิชารีกอดเดฟด้วยความดีใจต่อมาวิชารีบอกทุกคนที่เคยร่วมกันฆ่าเดฟว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการของเธอและเดฟจะต้องแต่งงานกับนายันทาราเท่านั้นราสิกถามว่าเดฟจะแต่งงานกับนาคินได้อย่างไรวิชารีบอกเมื่อนาคินแต่งงานกับมนุษย์ก็จะต้องสูญเสียพลังทั้งหมดเคตคีถามว่าพวกเขาจะรอดพ้นจากมัญญาตราได้อย่างไรวิชารีบอกพวกเขาจะฆ่ามัญญาตาก่อนที่เดฟและนายันทาราจะแต่งงานกันและเธอมีอาวุธแล้วมาเฮ็ดนำขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์มาให้วิชารีวิชารีคิดว่าเมื่อเธอฆ่ามัญญาตราได้แล้วเธอก็จะให้เดฟแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยคืนนั้นที่วิหารพระศิวะมัญญาตาอธิษฐานขอให้นายันทาราปลอดภัยเพราะเธอรักนายันทาราถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอก็ตามวิชารีมาที่นั่นบอกมัญญาตาว่าเธอคิดถูกที่ว่ามัญญาตากลับมาแล้วมัญญาตากำลังจะเปลี่ยนร่างเป็นงูแต่ครอบครัวปาริกมาที่นั่นมาเฮ็ดศาสตร์ผงขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์ใส่มัญญาตาทำให้มัญญาตาแน่นิ่งไปวิชารีบอกให้มาเฮ็ดกลับไปจากนั้นทุกคนช่วยกันนำกิ่งไม้มาสุมไว้บนร่างของมัญญาตาและเตรียมจะเผาเธอมัญญาตาลุกขึ้นขู่ว่าวันนี้เธอจะฆ่าทุกคนปรินด้ามาที่นั่นเห็นมัญญาตาในร่างครึ่งคนครึ่งงูเธอตกใจเมื่อพบว่าตัวเธอเองก็กลายร่างเป็นงูสีทองมัญญาตาเห็นก็จำได้ว่างูตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เคยช่วยชีวิตเดฟไว้ในป่าต่อมาครอบครัวปาริกกลับมาที่บ้านแต่ไม่พบนายันทาราเพราะอีกฝ่ายเข้าไปในห้องน้ำพวกเขาจึงคิดว่าเธอจะต้องเป็นงูสีทองตัวนั้นที่วิหารพระศิวะมัญญาตาบอกให้งูสีทองแสดงร่างที่แท้จริงปรินด้ากลายร่างเป็นมนุษย์ทำให้มัญญาตาตกใจปรินด้าถามอีกฝ่ายว่าเธอกับนายันทารามีแผนการอะไรมัญญาตาถามว่าพ่อแม่ของเธอเป็นใครปรินด้าบอกพ่อแม่ของเธอคือมาเฮตกับสวาราและมาเฮตเป็นนักบวชประจำครอบครัวปาริกมัญญาตาบอกมาเฮตจะฆ่าเธอปรินด้าไม่เชื่อบอกเธอเห็นมัญญาตาทำร้ายครอบครัวปาริกมัญญาตาบอกให้อีกฝ่ายไม่ต้องกลัวเธอเพราะพวกเธอต่างก็เป็นนาคินและปรินด้านั้นเป็นลูกสาวของเธอ ปรินดาไม่เชื่อมันยาตราจึงบอกว่าครอบครัวปาริกฆ่าเคชาบซึ่งเป็นพ่อของปรินดา ปรินดาบอกว่าครอบครัวปาริกเป็นเหมือนครอบครัวของเธอ มันยาตราบอกโชคดีที่ครอบครัวปาริกไม่เห็นปรินดาไม่อย่างนั้นปรินดาก็อาจจะถูกฆ่าเช่นกัน ปรินดาบอกให้มันยาตาเลิกพูดยุแย่ ทุกคนรู้ว่านายันทาราเป็นลูกสาวของมันยาตราที่ไม่ใช่ตัวเธอ